วิทยุ สื่อเทคโนโลยีอื่นๆ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ข้อมูลจึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ ให้มีทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ การรู้เท่าทันสื่อ และสามารถขยายผลการประชาสัมพันธ์สู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ กรมประชาสัมพันธ์โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา จึงจัดกิจกรรมสนับสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับจังหวัด ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย ประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกลุ่มเครือข่ายใหม่ในกลุ่มเยาวชน และดำรงรักษาเครือข่ายเดิมให้มีความรู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคดิจิทัล ตลอดจนปรับปรุงทักษะเพิ่มทักษะ และเสริมทักษะใหม่ให้แก่เครือข่าย เพื่อมีศักยภาพในการนำเสนอในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีหัวข้อในการสัมมนาดังนี้คือ หนึ่ง ความรู้ด้านการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ยุคดิจิทัล ได้แก่การประชาสัมพันธ์นโยบายตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล การบริหารข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤต การสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อรับมือข่าวปลอม สอง คือการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้กลยุทธ์และผลิตสื่อสมัยใหม่ให้โดนใจผู้รับนะครับ และผู้ที่รับข้อมูลข่าวสารของเราไป กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านวิจิตรกิจวิรัตน์ ได้กรุณาเปิดกิจกรรมสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของเครือข่ายในยุคดิจิทัลระดับจังหวัด ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ของกรมประชาสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในโอกาสนี้ขอเชิญท่านกล่าวให้โอวาทแก่ผู้ร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านสมบัติชัยรัตน์ท่านผู้บัญชาการ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งขอนแก่นนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ผู้บริหารสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งขอนแก่นท่านวิทยากรแล้วก็เครือข่ายการประชาสัมพันธ์ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนาทุกท่านนะครับเชิญเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนั่งก็ได้นะก็ตามที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดได้กล่าวไปแล้วนะเรื่องเรื่องการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเร็วมากนะครับตื่นเช้ามาเราก็ทำอะไรก่อน คว้าโทรศัพท์ก่อนไหม ใคร ใครตื่นมา ไม่คว้าโทรศัพท์ก่อน คุณ คุณนิดเอ่อคว้าโทรศัพท์ก่อนไหมเออ เออคว้าโทรศัพท์ก่อน นะครับหลายท่านนี่ผมรู้จักนะ ที่ผมถามอย่างนั้นเพราะว่าผมก็เป็นเหมือนกัน นะ ลูกชายผมก็เป็น นะลูกชายอายุสามขวบลูกตื่นมาก็คว้าโทรศัพท์ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเออเอ๊ะตื่นมา เมื่อคืนฝนตกไหม แล้วก็หรืออะไรก็แล้วแต่คือเดี๋ยวนี้คนอยากรู้ไงอยากรู้ อยากรู้ หนึ่งอยากรู้เพราะว่าเฮ้ย เราจะได้ ทันเพื่อนทันหมู่แล้วไปคุยกันนะเช้านี้ไปเทาะคุยกันเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย นะครับ เรื่องข่าวสารฉะนั้น ปัจจุบัน เอ่อสื่อต่างๆเนี่ยนะสื่อเนี่ยสื่อก็เดี๋ยวนี้มันมีหลายชนิดมากโดยเฉพาะในมือถือเราเนี่ยเพราะฉะนั้นการเข้าถึงสื่อเนี่ยมันเข้าถึงง่ายแล้วเร็ว แต่แต่ข้อมูลเนี่ยสำคัญที่ข้อมูลในสื่อนั้นข้อมูลเนี่ย มันเราต้อง ผู้รับผู้รับสื่อเนี่ยคือคนดูเนี่ยเราเนี่ย ปัจจุบันมันก็จะมี คนดูปุ๊บเชื่อปั๊บเลยนะ ว่าเป็นความจริง เออ ไหนใครดูแล้วปุ๊บแล้วเชื่อเลยว่าความจริง เออนะหลายคนก็ ดูปุ๊บเชื่อเลยนะครับด้วยเพราะอะไร อาจจะมี อคติอยู่ในใจนะในเรื่องนี้อยู่แล้วว่าเอ๊ะฉันจะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะข่าวมันเชื่อไปเลยนะครับอันนี้ก็มันก็จะเป็น เป็นปัญหาเหมือนกันนะเป็นปัญหาในเขาเรียกว่าทั้งระบบในสังคมต่างๆนะมันก็เกิดจากการทำให้เกิดการอะไรครับนะหลายครั้งเราจะเห็นว่า ในสื่อนี่มีการโต้เถียงกันมากเลยนะเออโต้กันไปโต้มา ทะเลาะกันด้วยนะพอเนาะ เออตามไปฆ่ากันก็มีใช่ไหม <laughs> เพราะไอ้ไอ้สื่อนี่แหละทะเลาะกันในสื่อเนี่ยนะเห็นไหมครับมันมีอิทธิพลมากเลยนะสื่อเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าวันนี้พวกเราเนี่ยมาเป็นมาเป็นเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของสื่อเนี่ยนะที่ที่ทาง ทางรัฐเน้นก็คือว่า สื่อที่อะไรล่ะ ข้อมูลที่เป็นเป็นข้อข้อเท็จจริงอ่ะ นะข้อเท็จจริงเดี๋ยวนี้มันจะมีข้อเท็จจริงอันหนึ่งแล้วก็ความเห็นอีกอันหนึ่งใช่ไหมมันผสมปนเปกัน ภาษาโคราชก็บอกมันมุ่นใช่ไหมมุ่นไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ บางคนก็แยกออกแยกไม่ออกใช่ไหมครับเพราะเหตุแห่งว่า พระพุทธเจ้าบอกบัวมีสี่เหล่าเนาะ อ่า บัวใต้ขนตมบัวนู่นบัวนี้ อ่า บางคนดูแล้วก็เชื่อไปเลยนะ ยังไม่ทันอะไรก็เชื่อไปก่อนแล้ว อ่า เช่นมีคนว่าคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เชื่อไปก่อนแล้ว เห็นไหมครับ หลายเหตุหลายหลายอันที่ท่านดูในสื่อ สุดท้ายเอ๊ะมันไม่จริงอย่างนี้ อ่า ไอ้คนที่โดนโจมตีไปแล้วก็เสียหายไปแล้วเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าวันนี้เราก็คงจะมาได้ พูดคุยต่างๆนะครับ ในเรื่องของประเด็นเรื่องเรื่องของความจริงในสื่อเรื่องของการที่จะนำเสนอสื่อ แล้วก็เราอาจจะได้ช่วย ช่วยรัฐรัฐบาลหรือว่า ช่วยขยายความจริง ความจริงเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าพวกเราคงจะได้ช่วยกันนะ แล้วก็มีเรื่องของทางการผลิตสื่อที่ได้มีคุณภาพอะไรทำนองนี้ วันนี้ก็มีน้องๆนี่สภาเด็กใช่ไหมเออจำกันได้ไปร่วมหลายงานแล้วดีเหมือนกันนะสภาเด็กมาช่วยกัน แล้วเดี๋ยวไปงานนี้นี่ไหมไพรมันเนี่ย วันที่สิบสี่นะเออไพรมันไปร่วมเดินพาเหรดนะโคราชก็จัดไพรมันไพรมันนี่ในอีสานมีไม่กี่จังหวัดนะมีมีขอนแก่นมีอุดรมีอะไรเนี่ย มีประมาณ ห้าหก จังหวัดนะเป็นการอะไรแสดงถึงความ เท่าเทียมเสรีภาพความหลากหลายทางทางเพศต่างๆนะที่ที่เราจะจัดที่ ตรงลานย่าโมนะก็จะเดินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยก็จะเดินพาเหรด จากหน้าศาลากลางนะครับแล้วก็มีกิจกรรมของ น้องๆที่กลุ่มหลากหลายทางเพศนะครับจริงๆก็ที่ประชุมคุยกันว่าคนที่ไม่มีความหลากหลายทางเพศไม่เป็น แอล จี บี ที ก็ไปร่วมได้อย่างผมเนี่ยนะผมก็ไปร่วมแล้วก็จะเดินเดินนำหน้าขบวนด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนราชการต่างๆก็เชิญไปร่วมกันนะในเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะท่านนายกก็เปิดที่กรุงเทพใช่ไหมนายกแพทองธารนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ เป็นการต่างชาติเขาจะมองว่าเราเนี่ยยกระดับนะมีไม่กี่ประเทศตอนนี้ที่มีกฎหมายความเท่าเทียมทางการสมรสนะที่ที่ได้ออกกฎหมายมาในรัฐบาลชุดนี้อันนี้ก็เป็นการยกระดับอีกอันหนึ่งในเรื่องของความเท่าเทียมกันอันอันนี้มันทำให้ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็อยากฝากด้วยนะครับในนอกจากนี้ก็คงจะฝากพวกเราในเรื่องของการ แชร์ข้อมูลข่าวสารยิ่งตอนนี้สถานการณ์กำลังฮิตเลยใช่ไหมเออกำลังฮิตเลยเรื่องของอ่าที่ที่ตามแนวชายแดนน่ะนะกำลังฮิตเลยอันนี้เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะอันไหนจริงไม่จริงนะครับอ่าเมื่อเช้าผมออกมา ป้าที่อยู่ที่บ้านทำกับข้าวแกฟังไปก็ดูไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ย มีเป็นเป็นอะไร YouTube หรือเป็น TikTok นะเออ ก็ คือผมฟังดูแล้วไม่น่าจะจริงอันเนี้ยแกก็ฟังอยู่นะดูแล้วข้อมูลมันไม่น่าจะจริงอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะข้อมูลพูดมันจริงไม่จริงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจนะการรับข้อมูลข่าวสารแล้วอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะจริงไม่จริงหาข้อมูลความจริงไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คงจะฝากไว้แล้วก็พวกเราก็คงจะช่วยกันนะครับช่วยกันแชร์ข้อมูลข่าวสารที่มัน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 เป็นความจริงนะครับไม่งั้นมันก็จะขยายขยายไปเรื่อยๆนะผมดูรายการของช่องอะไรอ่ะทุก ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีว่าอันนี้ข่าวจริงข่าวปลอมอ่ะที่ที่ส่วนราชการเขายืนยันมานะแต่ปัญหาของส่วนราชการคือ พูดตรงๆว่ามันอาจจะช้าเนาะเพราะว่าเราต้องตรวจสอบเยอะ บางคนบอกเอ๊ะทำไมราชการช้า เพราะราชการพูดแล้วมันต้องถูก พูดแล้วผิดไม่ได้ มันเลยต้องตรวจสอบหลายขั้นตอน นะอย่างเช่น ประเด็นปัญหาที่ดินอย่างเงี้ยกรณีเกิดปัญหาที่ดินน่ะเอ๊ะทำไมไม่ตอบเลยรองผู้ว่าไม่ไม่ตอบมันต้องให้ เอ่ออะไรอ่ะที่ดินจังหวัดสปก.ตอบมาก่อนมันถึงจะพูดได้เพราะราชการ พูดแล้วมันต้องจริงนะเออผมเป็นนายอำเภอเนี่ยพูดแล้วมันต้องต้องถูกนะ เอาข้อมูลผิดพูดไม่ได้พูดแล้วถ้าพูดผิดคนก็ไม่เชื่อถูกไหมครับผมเป็นรองผู้ว่าถ้าผมพูดผิด คนก็ไม่เชื่อไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้เพราะนั้นราชการเนี่ยมันก็จะบางคนก็เอ๊ะทำไมราชการช้า กว่าจะตอบได้ทำไมช้า เพราะว่ามันต้องรอข้อมูลที่มันเขาเรียกว่าเป็นความจริงไม่ใช่ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะราชการเนี่ยต้องความจริง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะพูดได้นะเพราะพูดแล้วมันผูกพันใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ถ้าพี่น้องเนี่ยเข้าใจ นะหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมช้ากว่าจะตอบนะอย่างผมเป็นรองผู้ว่าอ้าวผมกำกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมก็ต้องให้ทางโรงพยาบาลกระทรวงเอ่อทางคุณหมอชี้แจงมาก่อนว่าจริงๆยังไงต้องไปดูก่อนเพราะว่า บางครั้งเนี่ย นะ เอ่อมันมีหลายประเด็นข้อมูลนะหลายหลายบางทีคลิปที่มาลงอ่ะมันช่วงเดียวแต่ก่อนหน้านี้ไม่ลงก่อนเหตุการณ์ใช่ไหมครับเนี่ยเอ่ออย่าง เมื่อวานดู ดูคลิปที่ พี่น้องไปโรงพยาบาลอะไรเนาะ ที่โวยวายกับเจ้าที่อย่างเงี้ยเออเพราะพอไปดูความจริงผมเคยเจอมันก็เป็นอีกมวลคนละม้วนเหมือนกันนะเออก่อนหน้านี้เหตุการณ์เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก็ต้องฝากพวกเราด้วยแล้วก็ พอพูดเรื่องโรงพยาบาลก็ขออนุญาตในฐานะที่กำกับโรงพยาบาลเนี่ยอยากให้เข้าใจ เจ้าหน้าที่ด้วยนะโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย วันหนึ่ง วันหนึ่งคนมาใช้บริการประมาณ ห้าพัน คนเชื่อไหม ห้าพัน คน นะครับ ห้าพัน คน ในขณะที่หมอเนี่ยไม่ได้ทานข้าวนะ บ่ายเนี่ยหมอจะทานข้าวประมาณสิบนาทีแล้วก็ตรวจต่อ นะครับบางคนบอกเอ๊ะ ทำไมฉันไปรอแต่เช้าทำไมได้ตรวจบ่ายเพราะเช้าหมอต้องไปตรวจในวอร์ดคนไข้ในก่อน ใช่ไหม คนไข้ในที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลน่ะหมอต้องไปเดินตรวจตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก่อน ตรวจไปสิบโมงกว่า เจ็ดแปดเก้าสิบหมอต้องไปเดินตรวจเพื่อสั่ง เห็นไหมถ้าเรามีญาติไปโรงพยาบาลเนาะหมอต้องมาสั่งก่อนนะสั่ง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  สั่งเสร็จหมอถึงจะลงมาตรวจปกติเห็นไหมครับเออบางคนที่ทำไมผมเห็นดูใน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 เพจทำไมหมอมาสิบโมง เออหมอมาทำงานสายเขามาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วครับเขาไปตรวจคนไข้ใน ข้างในก่อน สั่งก่อนสั่งเพราะคนไข้ในแสดงว่าอาการหนักกว่าใช่ไหมคนไข้นอกเนี่ยหลักการ เอ๊ะทำไม ไปห้องฉุกเฉิน นอนสิบเตียง ไอ้ทำไมคนนี้ร้องโอยโอยทำไมหมอไม่มาดู เออหลักการคนร้อยร้องโอยนี่ยังมีสติยังเป็นยังไม่มากร้องได้ แต่คนนิ่งเลยนี่ เขามีการจัดเหลืองเขียวแดง คนไข้ญาติโอ้ยทำไมหมอไม่